ปลูกไว้แล้ว
สบายดีพี่น้องสบายดีป้าลุงเนาะ
ก็สุขุสุคน
เบิดสุขูสู่คน ไอ
สบายดี
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องกำลังสิตำมาคุงหากระลงมาจากไอ้เที่ยงนาเมื่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนก็ฮ้อน ไอ้ละสาวเพิ่นก็สิได้ตำบักหุ่งเพิ่นหากบ่ได้ถือโคกมาดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ตำบักหุ่ง นี่พี่น้องเอ้ยตำ
สุกเซินตำอยู่ป่าพี่น้อง
เออ เพิ่นเฮ็ดน้ำแจ่วมาเรียบร้อยแล้ว
ตำอยู่ป่าอยู่ดงต้องเห็ดแบบนี้
นี่ละง่ายที่สุด
บีบบักนาวจวดลง เจ้าสิสมเถ่า
นะ
เจ้าสิสม
สีสมๆนั่นแหละเนาะ
อืม
เออพอสักก้อนมันสิสมพวก
กินตางสมไปเลยนะ
มาเถอะ
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ตำก็เด้อบัดนี้
มื้อนี้ออกมาพร้อมหน้าพร้อมตากันมื้อนี้
ยังเขาบ่ได้เฮ็ดบ่นางหน้าเนี่ย
เบิดเลย
จ้า
บ่แล้วว่าปีกายนี่แหม
บ่บ่ได้เฮ็ด
นี่ตำ
ตำแบบเศร้าพี่น้องตำสวดสวด
ไอ้บ่มีครกแล้วก็บ่มีสากเอาแนวนี้โลดแซ่บดีคือกันแบบนี้ก็
ป้าโถเฮ้ย เฮ้ย มาซิมดูดำดำซิมดูหมอป้าคือเป็นตาแสบแท้
ซิมดูแม่ แม่เพิ่นก็ได้ทางป่ากับ
ส้มอยู่บ่เลย
เพิ่นมานั่งท่าเพิ่นก็บ่ได้
พอดีแน่
เพิ่นมานั่งท่าเพิ่นก็ทางป่าพี่น้องเอ้ยแถวไร่แถวนา
พอดีแซ่บบ่ซะ มาบัดนี้
รับขางหายขางหน้านี่แหละ
มาเสิร์ฟพี่น้องเสิร์ฟ
ข้างไร่ข้างนา
เสิร์ฟได้บัดนี้
หน้าตาพี่น้องเอ้ย
นี่
หน้าตาอาหาร
อืมผักหญ้าขาคิง ปูกินเลย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวนำบ่าวกัปตันเด้อพี่น้อง
เนี่ยกระซ้ำนะกระเนี่ย
คือสิ
ยุบข้ากระซ้ำ
โอ้มื้อนี้ถือคือสิแซ่บขนาดมื้อนี้หมูย่าง อันนี้
ลาบซอยปลา
ลาบซอยปลาตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ย่างก็ย่างนี่แหละบ่าวเทินเพิ่นเอาไปแล้วเนาะคลิปย่างบ่าวกัปตันเอาคลิปกินกับไอ้คลิปเห็ดเทียงไร่เทียงนาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยที่ฝากไปลืมเลยเฮ้ยอามันเฮ้ย
เทียงนากำลังเริ่มขึ้นโค้งเลยเนาะพี่น้องเนาะถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย
เก็บตรงห่าง
อืมพูดลงมาจากไอ้เทิงหลังคาเทียงแหละกำลังสิกินข้าวพี่น้องเอ้ยหักเอาเด้อปูไผปูมันเด้อก้นไผก้นมัน
บริการเองลืมคนลาว
เออ
โอ้ยจะมันประหยัดน้ำมันเนาะ
เออเฮือนชีถัดส้มนี่บ่
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่เขาน้ำกัน
เอาคือชงไปเต้าหัวแท้
อยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องเอ้ยอยู่ไห่อยู่หน้าสอนกันแซ
ธรรมชาติพี่น้อง่ก็ไผ่กินกันอยู่ห่มจานเลยมื้อนี้
แล้วอะ
ห้องนอน
กันจะเฮือนชีถัดส้มนี่มันก็ไปเต้าหัวแล้วแต่บ่ธรรมดาที่สะเนาะได้ส่ง
ซึ่งทันสมัยที่สุดในโลกเลย
ได้
ๆตรงกันศีรษะบ่
โอ้
เด้อผู้ออกแบบถามผู้ออกแบบด้วย
อืม
บ่อยากตัดเสาพอ
อืม
ตัดเสร็จนี่ก็เสียงหน้า
สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
มันต้องมีสองวิธีเนาะคันบ่ตัดลงก็เพิ่มตัวน่ะขึ้นไปนั่นแหล้วล่ะ
กินข้าวเที่ยงน้ำบ่าวกัปตันเด้อ พ่อแม่พี่น้องอาว่าทุกคนหมู่เพื่อนเนาะ
เพิ่มดังเพิ่มดังทั้งนั้น
ผู้ไหนผู้ไหน
ลุยลุยลุยบานนี้สมตำพี่น้องเอ้ยสมตำแล้วก็หมูย่างลาบปลาเนี่ย
หมูเปิ้ง
อาป้าเฮาก็ใส่กาทงแล้วเฮาบ่ถอก
อืมโอ้ผักบุ้งเลื่อนในสูตรเลยเนาะ
เออ
ลายจะเก็บมาให้กระต่าย
โอ้ย พอได้กิน
เขามาได้ไหมเขามาได้ไหม
อยากได้กระต่ายก็เอาเพื่อนไม่ไล่ติ
แดดฮ้อนพี่
พักขเมกบ้านพี่น้อง
ก็ก็ว่า
พี่น้องเอ้ย
ยุบตำหง
แดดฮ้อนหลาย
แซ่บอยู่
ออกมาเห็ดเทียงหน้าพี่น้องเอ้ย
หมดหมดก็พอหมด
ออกมาเห็ดเทียงหน้า แต่ท่านแลแล้วหาขึ้นโค้ง พี่ไอ้โสดพี่พี่ยับมาติดอีแม่พี่
มา โอ้ย
หมดเด้อ
นมแดงเข้าไปมันงำซะ
หันจมไม่ได้บอก
ดีสั่นสมพอดี
อืมครับพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่งบ่ได้ใส่โขกได้สู้เอาเลย
แซ่บเนาะ
เออ
ตำคุง
โอ้ยอากะสิสบายดีพี่น้อง มันอยากแห้ง
บ่เลยพอ
อืม โอเค
พอแห้งบ่เลย
ครับ
ย้ายกล้องจักหน่อยก่อนให้เห็นท่านผู้ชมนำเออบ่แม่นเห็นคนกินนำพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งเว้าหยังก็บ่ถือเลย
บ่ว่าอะไร
ให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ท่านผู้ชมได้เห็นหลายๆคน กินนำกันเป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
บ่แม่นอยากถ่ายเอาจุดเด่นนะบ่ยังโสดได้นะ
อืม
เสื้อสี
พออย่าหนังอย่าหนังเฮ้ย
เสื้อสีส้ม
อย่าหนังอย่าสั้นหัวเข่าอันเดียวขาล่ำอืม พักกระหมาด้วย
มันมันเคาะด้วยเหรอ
โสดร้านกับพ่อเฒ่าพี่น้องเอ้ย
โสดโสดได้นางเฮียงกันค่ะ
หาเมียให้หน่อยเด้อ
ยังบ่ได้จักคน
หาไม่หายเลยเด้อบ่
หาเมียให้น้าบ่าว
หาเมียให้ผู้เฒ่าเนี่ย
น้าบ่าว
อืม
ฉันมาหาให้คือสิบ่ได้ดอก
อืมวันนี้เพิ่นหาอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นหาบ่ได้เนี่ย
กาพัดสนใจบ่ติดต่อมาเด้อบ่
ใคร อืมใครสนใจก็ติดต่อมาเนี่ย
อืมเขามันสะจริงเพ่งอยู่บ้านนี่
โอ้มันน่ะเห็นสอนรถไฟมันจะปักซองเลย
ปอตัวจิบเขา
เนี่ยเอามาบ่บ่จ้าหาม
เห็นขับรถไฟสอนกันมาแต่ปักซองเพิ่นเด้อมื้อนั้นเด้อ
อืม
เนี่ยมาบ่จะกระตากกันก็มี
อืม
โพดว่าคนติบเขามา
เอาส่งปะ ส่งไปยังไงเฮ้ยหมดแดงเขาไปยังกับแดง
ผู้นั้นก็เอามาผู้นี้ก็เอามาพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็เลยหลาย
เอาจุบขบาดกันเลยบ่
คุณเอาไปนั่งชูงแต่เนาะ
เอาแบบนี้แหละ
สบายอยู่บ่
อืม
สิลงคลิปกินข้าวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังเบิ่งคลิปเห็ดเทียงไห่เทียงนา
ลงมาแต่ลังค่าก็มากินเลยเราบ่ได้พักผ่อนเนาะ
อืม
ที่แล้วจากพักผ่อน
มันจะหมดแล้วเอาไปละเอาแล้วเรื่องมึง
เดี๋ยวอยู่ดอกเนี่ยใส่สีหยั่วเดี๋ยวเนี่ยจะใส่ขาวซะนะ
อืม
และมือเดียวแห่งดี
แล้วสังกะสีบ่มี
แทกแล้วแล้วก็แล่นคันแทกหู้แล้วก็แล่นเขาไปเอาบ่อยๆ
อืม
อยู่ห้านเบาคง
มามาพกกับมีบ่
อืม
ถ้าบ่มีอาจารย์อินแปลง
โอ้ยมันยังไกลใช่
ครบเบิดเด้อเนาะวัสดุ
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อกินข้าวห้องอีก
หลบก็เอาทั้งสีเก้าเนี่ยหลบเอานี่จะเอาตัวหลบใหม่เลยวะ
รอบ
อ
ว้าว
ว้าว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 
ืมเกือบพิษ
เออ
ที่มันจะเจียนจะได้บริกับสนมันคอยนี่
ใครแต่โบแมนไก่ใครแต่โบแมนต้มไก่
ต้มไก่ละความบ่
บ่แม่นโตเลื่อนมาน่ะแห้งจังๆเลยคันโตบ่เลื่อนใหม่เออ
อืม
เออ โอเคนี่
ยืดยับไปยับไปถึงเออ
ยับเข้ามาบัดนี้เจ้า ยับเข้ามาเออ
นั่งก็เป็นตะง่าย
อืม
แล้วมันคอย
เราหิวเขาให้มันบ่ปากบ่จริง
เมื่อย
อืม
กินข้าวใส่หัวพูน บ่พูดเก่า
มาพูดเทียงเก่า
เป็นไง
เมื่อยแล้วบ่แซ่บไหมฮะ
ฮะ
ยังเก่าปะเนี่ย
อืม
มึงเอาถ้วยนี่
แจ้งเก่าจะกี่
สาวหน้าก็ได้คุดขึ้นนะ
โอ้ยสาวมันยังป้าไว้
ยับเข้ามายับเข้ามา
ป้าไว้ผูกปีกปลูกพริก
เออแมน
อีแม่เด้แม่ก็อีพ่อปลูกพริกตะกี้
อืม
ปลูกเพียงมะเขือ
ปลูกบุกคอยงามดอกหมูแดงไผ่หลายหมูดินแดงน่ะ
หมดเสียน
ใช่เนี่ยปลูกปะ
กูดบัด
ปลูกมะม่วงปลูกมะแตงเมื่อในเรื่องนั้นนี่
ดินอันนี้บ่
เออขาดกันแล้ว
มักโม่หวานได้สารนางจาปลูกโอ้ว่ะ
ดินดำบ้าน
อืม
พักมะม่วงก็หน่วยใหญ่แล้วแล้วดินซาปลูกมะม่วงใหญ่
หน้าบงเป็นของไผนะ
บ้านลูกควง
มันลูกหวง
อ้าวแล้วอยากขึ้นมาก็เห็ด
เจ้าสิมาหวานเอา
เจ้าสิเฮ็ดเองติ
อืม มีเงินเถอขั้น เอาตัวนี้ขึ้นเฮ็ดขั้น
คนนี้เขามาเฮ็ดมาถือถือเลย
บ้านไร
กว้างออกกว้างออกอ่ะ
คนไทยแหละบ้านอีสังใช่เราเราเหรอรถบ้านนั่นนะครับแต่คนอืมครับ มันจะรับเถอให้ตัวนั้นพันทองน่ะโอ้ยพันหนึ่งถึงเรื่องไหน้ำไหในเขากินพอดีเบิดพันทองแต่ว่า ว่ามันก็ได้ดีแล้วผมเตยจนว่าหาหกพัน
หน้าไปเท่าไรเด้ให้เพิ่นจ้างเท่าไรสองสามให้
โอ้ยเจ้าเดียวกันน่ะ
เป็นไหนบ้างเนี่ย
มันก็ขาดกันแล้วเนาะ
หมื่นสอง
อืม
จ้างหมื่นสอง
โอ้ยหมื่นสองพอ
นี่บัตรพันสองบ่
อืม
พังพิษบุจักอี
อืม
คนละ
พัน
พอ
คู่อะไรเนาะ
สองของสรังน่ะ
โอ้ย แป้งแป้งอันให้เก่าเราถึกแล้วมันยังเคาะอยู่แล้วแป้งใหม่
อืม โอ้ยห้องเขาเห็ดมันบุเพียงตอนน่ะ
นั่น
น้ำมันบ่ถึงกันเลยไปดุด
เอาเลยแป้งให้มาอีกเพิ่มให้เขา
อืม
มันก็ขาดแล้วบ่
งานเท่านั้นน่ะ
แสดงว่าเจ้าพังพิษไปแล้วเอ้ย
อืม
พันสอง
ถูกต้องพันสองเหรอ
พันสอง
อืม พันสอง
ของหน้าเบิกแล้วล่ะ
หน้าเบิกแล้วเป็นเพียงเพียงแต่ไปดุดลงซื่อๆนะ
โอ้เพิ่มพันสอง
ดุดลงหมองมันสูงค่ะ
นั่น
อืม
รวมยอดเป็นเท่าไรบัตร
อ่ะหน่อไม้ออกเลยเนาะหน้าตั้งจุดดอก
ไปแล้วก็ตาดี
แหงเคิงๆปัญหาอีหลีเพิ่นบ่ได้
นั่นน่ะ
แล้วคนเสาะอยู่ทั่ว
หน้าหน่อไม้น่ะตั้งอยู่สงอกนะฮะ
ไม่บ่
ก็น่านี่ข้างนอก
เอาละแล้วก็ตาดีครับ
ตาดีเลย
โอ้ยไปเห็น
เจ็ดพันบ่ทุงน่ะทุงตัวไหน
เว้ยไปหาหน่อไม้ในหน้ามีแต่เฮาได้หน่อไม้นะที่เห็นอย่างเนี้ยหน่อไม้ตั้งจุดดก
ถ้าก็ ถ้าอันตัวน้ำเสียนดิ
ผู้ชายนี่บ่มักตำมักหุ่งเนาะ
ยังบ่เห็น
โอ้ยนี่ทายท้องมือจำบ่กินเผ็ด
ว่าติอื ม
ถ่ายท้องก็บอกกินจีนเนี่ยป่ะ
ธรรมดา อืม
ถ่ายท้องก็บอกกินจีนนะอะไรมันจะคืน
เออแล้วเราสิ้นสุกล่ะ
เฮ้ยทุกข์ก็คือเก่า
อันตราย กินเลยกินเลย
เฮ้ย
โอ้ย เบิดไปหลายตอนแล้ว
มึงเอาทายแล้วรอสดๆเลยเห็ด
ไม่สนใจเนาะ
เหลือมันแซ่บครับ
ธรรมดาเขาให้กินสี่จะมาตอกแปดโอ้
โอ้
อืม
ย
ใส่ขาดเด้อ
เกินหมออีกแล้ว
ว่าช่วงตีกันอยู่หมอเขาก็บอกยาแก้อักเสบนะหัวของฝาดหกเจ็ดถูกแล้วยองเขาไปโลด
เอาบ่า
กินเลนหมอเลย
อืม
น้องเคยแบบอู้ย
โอ้ยน้ำใส่บ่กูกี่
เขาเขาตุกปาก
เออตั้งใจได้จังนี่นะของ
แต่พ่อจ้างที่นี่อยู่
ว่ากินน้ำกอกอีพอกินน้ำกอกแล้วนะมันสองตุกเฮียงกันนะ
ตุ๊กตุ๊กกันนะ
อืมมันเรื่องผมเป็นเรื่องของปากอ่ะ
โอ้โหอยู่เจ้าของอะมาเอง ช่วยไม่ได้นั่นเนี่ย
บ่บ่
ยิ้มแต่จะแนมเบิ่งโอ้ยจะพอมจับจ้างที่แล้วอยู่
กินให้เบิดในเด้อละปาน
ดิบวะนะ
น้ำมาโฮม
ครับสด
หมอ
น้ำมาโฮมกันก่อนจังกิน
ไหน
อืม
ตำรา
สุดจริงด้วย
อืม
ของใจใช้นางของหมอกของแม่
ตำหุ่งนั่นนี่คือทอดฝรั่งเนี่ย
เพื่อนเรากินเก่งอยู่แล้ว
อืมอะไร
บาดก้มซ่องยังบ่เห็นเห็นแต่ทั้งเทิง
นี่น่าอุหลาดเอ้ยนี่นี่
เห็นแต่ทั้งเทิงมันนี่
บ่เหลือดอก
เฮาก็ยังแนมหาอยู่
อาเกย
เจ้าว่าหนอซ้ำนี่ก้อยนี่ก็บ่จัก
น่าโอ้โห
บ่เห็นแต่ทั้งเทิงมันนี่
อืมแล้วจังไปพี่
ย่างเข้าไป นั่น ข้างหน้านั่น
อย่าหลอก
โอ้ยมันง่ายมึงเด้เนาะคือหลีคักกันเด้
อืม นั่นน่ะนะหน่อไม้
เออ
หลีคักกันเด้เอาบังไว้บังไว้
อืมบังไว้บังไว้ต่อ
บักไว้อีกว่าก็เจนของดีไม่หน่อย
นั่นละก้มหาจะบ่เห็นตามวิทย์ตามเบือน
แหงเสาะแหง จนหนอบ่เกิดหน่อไม้จนบ่เกิดพี่น้องเอ้ยคนเสาะหลายหาหลาย
เอาตุกได้ก็ตุกน้ำกอกน่ะ
บางเทื่อ พอที่เขาสอนเขาไปหาลำน่ะ เขายังเห็นเขายังได้
หมอตุกได้ตุกน้ำกอกน่ะ
น้ำกรอบของพี่
ทุกเหนือ
พูนพูนน้ำกินเอ่อ
โอ้ยแม่คือ
หิวก็ไปโฮมเนี่ยหิวเขาโฮมเนี่ยมันห่อนเลยนะ
เออตุกใต้อันนั้นน้ำกินนะ
ทุกผู้หิวเลย
โอ้ยอยู่มากคือเก่าแล้วมันมีเงินเอานี่รถเอานี่รถ
เป็นพูนอย่าลืมมาเยอะ
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย
ว่านั้น
อยู่ไปตั้งขางเคียงเลย
เขากลับมา เห็นตัวห้อยรถปะห้อยรถเพื่อธรรมดามันออกทางฝุ่นพอเกี่ยวมาทางหัวเฮือน เขากลับมา
แซ่บอีหลีพี่น้องกินข้าวสามัคคีมื้อนี้
อยู่ปากอยู่หาอยู่หน้า
อืม
เออหาเราใหม่
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปหาเราใหม่ละ
โอ้ยแล้ว
อ่า
เอาเมื่อหายยังบ่เอา
อืม
แซ่บน้ำหมูน่ะ
ตั้งกล้องไว้ไกลพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้
คันคันเบ้ายังบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเอ้ยพักเขาใหญ่เลยตั้งไว้ไกลแน่
อยากให้
อันนี้ตื้อผัก
สารผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นมันกูกูคน
อืมตั้งกล้องไว้ไกลมันเลยเสียงบ่ดังพี่น้องเอ้ยจักพากันเว้าหยังแหน่ อะก็ฮือวะ
เบิ่งเด้อ
แมงน้อยมันก็ลายอยู่ครับนี่แมงดอกเดียวปัญหาเด็กแจงต้อง
น้ำติ๊บเขาไปใกล้นะบ่าวนะวะ
หมอใหญ่ครับ
เนาะตอนนี้บ่าวกัปตันจะได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
สบายดี
บายบาย
อืม